บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม มาเข้าใจอิสลาม อี พี นี้ เรื่องของการถือศีลอด ที่บุคคลหนึ่งไม่ได้ถือศีลอดเป็นระยะเวลาหลาย ปี ห้าปี สิบปี หรือมากกว่านั้น จำเป็นที่เขาจะต้องถือศีลอดชดใช้หรือไม่ หากเขาตอบัตตัวแล้ว คำตอบคือที่ถูกต้องนั้นไม่ต้องถือศีลอดชดใช้ภายหลังจากการตอบัตตัวของเขา เพราะว่าทุกอิบาดะห์นั้นย่อมมีเวลากำหนดตายตัว ดังนั้นเมื่อบุคคลหนึ่งเจตนาทำให้เวลา ของการอิบาดะห์ล่าช้าไป โดยไม่มีอุปสรรค พระองค์จะไม่รับการอิบาดะห์ดังกล่าว อันหนึ่งไม่มีประโยชน์อันใดที่เขาจะต้องชดใช้การถือศีลอด เพียงแต่ให้เขาตอบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจัง และปฏิบัติอิบาดะห์ หลังจากนั้นด้วย ด้วยความตั้งใจให้มากๆ และบุคคลใดก็ตามที่ตอบัตตัวต่ออัลลอฮ์ พระองค์จะทรงรับการตอบัตตัวของเขา อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์